ถ้าไม่นับจังหวัดบ้านเกิด กระบี่ก็คงเป็นอีกหนึ่งจังหวัดที่เราชอบมากๆในประเทศไทย เพราะว่าตั้งแต่เริ่มทำเพจในช่วงแรก การได้มาเยือนกระบี่มักจะเป็นอะไรที่ทำให้เราได้ตื่นเต้นกับวิวภูเขา และก็สถานที่ท่องเที่ยวทางธรรมชาติอันซีนมากมายเกินจะนับไหว ในทริปนี้เราก็จะกลับมาเยือนกระบี่กันอีกครั้งหนึ่งในรอบนี้เนี่ยก็เป็นเหมือนการได้มาพบปะกับเพื่อนเก่าที่คุ้นเคย ได้กลับมาดูว่าในปัจจุบันสถานที่ท่องเที่ยวที่เราเคยมาเยือนเมื่อหลายปีก่อน ตอนนี้เป็นยังไงบ้าง ยังคงงดงามสวยงามเหมือนเดิมหรือเปล่า ซึ่งในทริปนี้เนี่ยเรามีโอกาสมาเที่ยวกับทางเลิฟอันดามัน เขาจัดกิจกรรมชวนบล็อกเกอร์จากหลายๆเพจมาร่วมเดินทางท่องเที่ยวไปด้วยกัน ในจังหวัดกระบี่แล้วก็จังหวัดตรัง เดี๋ยวเราก็จะพาไปลุยกันว่ากระบี่ 2025 เนี่ยมีอะไรอัปเดตบ้าง
ตอนนี้เราก็มาถึง จุดที่หนึ่งนะทุกคนเรามาเขาพามากินร้านโกจ้อยนะเป็นร้านขนมจีนชื่อดังของจังหวัดกระบี่นะก็เดี๋ยวเราจะกินข้าวกันก่อนนะครับอย่างที่บอกไปว่าทริปนี้เนี่ยเรามากับทางเลิฟอันดามันนะครับเป็น fam trip ที่เขาจะพาบล็อกเกอร์หลายๆเพจมาเที่ยวจังหวัดกระบี่และก็จังหวัดตรังเพื่อโปรโมทการท่องเที่ยวนะเราก็เลย เกาะมากับเขาด้วยนะขนมจีนโกจ้อยกันก่อนแล้วเดี๋ยวไปเที่ยวที่ไหนบ้างในทริปนี้เนี่ยก็ฝากเพื่อนๆด้วยนะครับ ไปเดี๋ยวพาไปเที่ยวกระบี่แล้วก็ตรังกัน เป็น2ตอนนะแยกกันจะได้ไม่งงนะฮะ เดี๋ยวก็มาอัปเดตให้ดูด้วยว่าปี 2025 เนี่ยมีที่เที่ยวมีร้านอาหารมีคาเฟ่แล้วมีอะไรใหม่ๆบ้างนะจ๊ะ ไปเดี๋ยวกินข้าวกันก่อน ครับ คนเยอะมาก ไปมาพุทธวันเหมือนเดิมนะ <laughs> นี่สวัสดีครับสวัสดีครับ มีหมดเลยมีแกงไตปลา แกงเขียวหวานแกงกะทิ เยอะมาก เลือกไม่ถูก อันนี้อร่อยมาก แกงส้มๆดูในรูปเขาเขียนว่าน้ำพริก อร่อย ไม่ค่อยได้กินบ่อย ก็เลยไม่รู้ชื่อแต่อร่อยแนะนำ ตอนนี้เรามากันที่ อมาตยา วิลเนสนะฮะก็เป็น สถานที่ เหมือนสปาศูนย์สุขภาพอะไรอย่างนี้นะครับให้เราซึ่งทริปนี้เนี่ยเดี๋ยวเรามาแช่ บ่อน้ำอุ่น บ่อน้ำเกลืออุ่นเอ้ยอะไรนั่น <laughs> นั่นแหละ เขาบอกว่าที่นี่เป็น ที่เดียวในประเทศไทยนะครับที่เป็นบ่อน้ำร้อนแต่เป็นน้ำเค็ม ใช่อันนั้นแหละใช่ไหม ใช่ใช่ ก็คือเป็นบ่อน้ำร้อนที่เป็นน้ำเค็มด้วย เป็นที่เดียวในประเทศไทยนะ เดี๋ยวเรามาแช่ feel ออนเซ็นแหละนะครับ
แช่น้ำพุร้อนเค็มของเราก็จะมี3แบบนะคะ ก็จะมีบ่อรวม peak bath แล้วก็ห้อง VIP ค่ะ บ่อรวมของเราก็จะแยกฝั่งชายหญิงค่ะ แล้วก็ นวดนะคะของเราก็จะมีนวดผ่อนคลายนวดบำบัดอาการแล้วแต่อาการของลูกค้า แล้วก็ลงน้ำได้เลยนะคะ
ได้ครับ อันนี้เป็นอะไรเอ่ยครับ
อันนี้เป็น wristband เบอร์ตามเดี๋ยวเราสแกนที่ล็อกเกอร์ตามเบอร์นี้ได้เลย
wristband อ๋อเป็นไว้เก็บของด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
โอ้ เป็นแบบนี้เลย ดูดีมาก อ่ะ นี่จะเป็นบ่อแบบนี้เลย ว้าว อ๋อมี3บ่อ ก็จะมี อุณหภูมิ 39 แล้วก็ 20 แล้วก็ 40 นิดๆมั้ง แล้วก็เขาต้องแช่วนไปเรื่อยๆ
เปิดไฟให้
โอเค อันนี้เราก็ได้เป็นเสื้อผ้าทุกคนน่าจะเป็นกางเกงมันกางเกงนวด แล้วก็เดี๋ยวเราจะ เปลี่ยนชุดไปแช่ออนเซ็นน้ำเค็มกันนะฮะ ว้าวโอเค นี่เปลี่ยนชุดเรียบร้อยแล้ว เป็นกางเกงเรียบร้อยเดี๋ยวเราไปแช่บ่อน้ำกันฮะ มันมี3บ่อ 3 step 3อุณหภูมิ ไปดูกันว่าเป็นยังไง อุ้ย <laughs> sorry โอเค เอากล้องเปียก นี่มันมี step อยู่นะทุกคน ก็เขาบอกว่าให้ลงน้ำร้อน 38 องศาก่อน 15 นาที 10 ถึง 10 ประมาณ 5 ถึง 10 นาทีอะไรเงี้ย แล้วก็ไปสลับแช่น้ำเย็น 1-2 นาที แล้วก็กลับมาแช่น้ำร้อน 42 องศาอีกรอบหนึ่ง แล้วก็วนไป 3 รอบนะฮะ ไป ทำไมไม่มีใครเลย <laughs> ยังไม่มีใครลง เดี๋ยวเราลง 39 องศากันก่อน โอ้ ว้าว มาเร็วมาเปลี่ยนชุดเลย โอ้อันนี้ 39 องศา ตรงนี้แล้วกัน อยู่ใกล้ๆกัน
ท่านแนะนำให้ลงบ่อนี้ก่อนนะครับแล้วก็สลับเย็น
ได้ครับพี่ เรียงลำดับเนาะ แล้วก็วนไปมาใช่ไหมครับได้ครับพี่
ใช่ครับใช่ ครับ
ครับผม
นี่เราจะไม่สดชื่นถ้าเราไม่ลงบ่อเย็น แต่ถ้าตัวเองฟิตแล้วก็ลงบ่อ42เลยก็ได้
เดี๋ยวเอาแค่นี้ก่อนพี่ <laughs> อันนี้ก็ใช้ได้เลยพี่
แต่พอเราลงบ่อนี้แล้วครับลงสลับเย็นเรียบร้อยเนาะเราจะรู้สึก42เราไม่ร้อนแล้ว
อ๋อ
เราร่างกายเราปรับไปแล้ว
ได้ครับผม
สบายสบายมาก
เอ้ยเราเริ่มมีพันธมิตรแล้ว ขอถ่ายทุกคนด้วยนะครับ
ได้เลยครับไม่ทำนั้นตรงนู้น ทำท่า
โอเค
ต้องล้างตัวก่อน
มันไม่เจ็บใช่ไหมพี่
อะไรฮะ
ไม่เจ็บใช่ไหม
ไม่ติดครับ
ไม่หมายถึงว่าพี่ไม่เจ็บใช่ไหมตอนทำเนี่ย
ไม่เจ็บ
อ๋อไม่เจ็บโอเค นี่เราก็แช่บ่อ ร้อนหนึ่งไป15 นาทีละลงเย็นกัน เย็นใน20 องศา โอ้โห จุ่มให้มันรู้เรื่อง อันนี้เย็น อันนี้2 นาทีโอเค เย็นจัด เราจะแช่บ่ออย่างเย็นอีก2 นาทีไอ้บักเก็ต เราจะอยู่บ่อนี้กันอีกแป๊บนึงนะฮะทุกคนแล้วเราก็จะไป42 องศากันต่อและจะวนประมาณ 2-3 รอบนะฮะแล้วก็จะเสร็จเป็นพิธีกรรม ดีนะบ่อน้ำร้อนเมื่อกี้ดีมากพี่เขาเพิ่งขึ้นมาจากบ่อร้อน เป็นไงครับพี่สาแก่ใจไหม
สะใจมาก แกงเปล่า โอ้เดี๋ยวก็รู้ลมมันหนาวลมมันเย็น
ลมมันเย็น มาของเรา บ่อที่3นะเราเริ่มก่อนคนอื่นเขา
ต่างกับเมื่อกี้เลย
42 องศาป่ะ
2 นาทีนะ
โอ้โหไม่พี่มันปรับอันนั้นมาแล้วมันเลยรู้สึกว่าไม่ร้อนมาก ใช่ใช่ โอ้อันนี้ก็ดีเจ๊ฮะเดี๋ยวขอตัวไป แช่น้ำอุ่น วนแบบนี้3 รอบนะฮะแล้วเดี๋ยวเสร็จแล้วเราจะมาสรุปผลกันว่า เป็นยังไงบ้างนะ โอเค เหมือนกัน นานแล้วเหมือนกันนะที่เราไม่ได้มาพักผ่อนร่างกายแล้วก็ reset ร่างกายแบบนี้การได้มาแช่น้ำร้อนแล้วก็น้ำเย็นสลับกันเนี่ย มันรู้สึกได้เลยนะว่าร่างกายได้รับการพักผ่อนแล้วก็ relax อย่างเต็มที่เหมือนที่ไม่เคยทำมาก่อน เสร็จจากการแช่บ่อน้ำร้อนเราก็ขับรถกันมาอีกประมาณ5 นาที มากันที่มหัศจรรย์คาเฟ่ที่นี่ก็เป็นทั้งคาเฟ่ร้านอาหารแล้วก็ที่พักโอ้บรรยากาศดีมากๆตกแต่งได้สวยงามลงตัวเหมาะแก่การมากินมื้อเที่ยง แล้วก็ถ่ายรูปเล่นมากๆเขาก็เสิร์ฟเมนูแรกทุกคนเป็นออเดิร์ฟเราสั่งเป็นสเต็กแซลมอนนะน่ากินมากแล้วก็เมื่อกี้เนี่ยมี welcome drink เป็นอันนี้เขาบอกเป็นน้ำมะพร้าวโซดา โหอร่อย feel แบบน้ำตาลใช่ไหม น้ำตาลเนาะ ที่เราชอบกินอ่ะน้ำตาล หวานๆแล้วก็ใส่โซดา ใครมีโอกาสมาเที่ยวกระบี่แล้วแวะมาโซนอำเภอคลองท่อมก็อยากให้ลองแวะมามหัศจรรย์คาเฟ่ดูนะมาลองชิมกาแฟแล้วก็อาหารอร่อยๆของที่นี่กัน โอเคครับ ตอนนี้ก็ เย็นแล้วนะ เราก็มาอยู่ใจกลางเมืองกระบี่แล้ว ทีนี้เรามาพักกันที่ Blu Monkey Hub and Hotel กระบี่ทาวน์นะ เป็นโรงแรมที่ตั้งอยู่ใจกลางเมืองเลย เมื่อกี้ขับรถเข้ามาก็คึกคักมากนะ มีของขาย มีตลาด วันนี้ก็น่าจะไม่มีอะไรแล้วทุกคน ชิลๆนะฮะ แล้วก็เดี๋ยวพรุ่งนี้เนี่ย เราก็ไปเที่ยวกันต่อนะ น่าจะไปกินอะไรอร่อยๆ แล้วก็ไป มีไปพายเรือ ไปเที่ยวคลองหรูดเล่นน้ำกันด้วย ยังไงก็ฝากการเดินทางทริปนี้ด้วยนะครับ เหลืออีก1วันในวันพรุ่งนี้กับจังหวัดกระบี่เนาะ วันนี้ก็น่าจะเดี๋ยวเรากินมื้อเย็นแล้วก็ไปพักผ่อนนะครับ
เช้าวันที่2เราก็ลงมากินมื้อเช้าของที่โรงแรม แล้วก็อย่างที่บอกไปว่า Blu Monkey กระบี่ทาวน์เนี่ยเขาตั้งอยู่ใจกลางเมืองเลย เราก็เดินออกมาหน้าปากซอยก็จะเจอกับร้านคาเฟ่ที่ชื่อว่า May and Mark ที่นี่ก็เป็นร้านคาเฟ่แล้วก็เป็นร้านอาหารเช้าด้วย เราก็แวะมาเติมพลังด้วยลาเต้เย็นเหมือนที่ทำในทุกๆเทป บรรยากาศร้านดีมากๆเลยนะ ตอนเช้าเนี่ยแสงเข้ากำลังดี กาแฟอร่อย เหมาะแก่การเริ่มต้นวันอย่างยิ่ง หลังจากนั้นเราก็นั่งรถกันต่อมาอีกพักใหญ่มากันที่จุดที่เป็นสถานที่ท่องเที่ยวพระเอกหลักของทริปนี้
สวัสดีเช้าวันที่2ในกระบี่ครับทุกคน ตอนนี้เราอยู่ที่สถานที่ท่องเที่ยวที่หนึ่งที่เราเองเนี่ยชอบมากๆนะ แล้วก็มาหลายครั้งแล้ว แล้วก็ทริปนี้เนี่ยเขาก็พาเหมือนกัน เราว่าน่าจะเป็นหนึ่งในอันซีนกระบี่ แล้วก็เป็น top 10 ที่เราชอบมากๆในสถานที่ท่องเที่ยวของประเทศไทยนะ นั่นก็คือคลองรูดนะครับ ก็เราต้องพายเรือเข้าไปด้านในนะฮะ แล้วก็จะเป็นตาน้ำผุดแล้วก็เป็นสถานที่เล่นน้ำซึ่งน้ำนี่ใสมาก นะ เดี๋ยวไปดูกันว่าวันนี้จะเป็นยังไงนะครับ แต่ว่าจุดที่มาขึ้นวันเนี้ยเป็นคนละจุดกับที่เคยมานะ เดี๋ยวเราไป set up ตัวเองก่อนนะฮะ เข้าห้องน้ำก่อน พร้อมไหมภู
ไม่พร้อมครับ <laughs> พร้อมครับ
นี่ทุกคนก็เตรียมพร้อมกันแหละ ถึงจะบอกว่าเคยมาบ่อยนะแต่ว่าก็ไม่ได้มา นานแล้วเหมือนกันทุกคน ครั้งล่าสุดนี้น่าจะประมาณปี2ปีแล้วนะ คิดถึงเหมือนกัน เดี๋ยวพาไปดูวิวหน่อย สวยป่ะ โคตรดี โอ้สวยมาก ว้าว โอเคไปเดี๋ยวเราก็เตรียมตัวขึ้นเรือกันนะฮะทริปนี้เนี่ย ไม่ได้พายเองนะทุกคนเพราะว่าอยาก เก็บภาพ แล้วก็เก็บบรรยากาศมาฝากเพื่อนๆกันก็เดี๋ยวน่าจะให้พี่สตาฟเป็นคนพายแล้วก็ให้เราสองคนนั่งไปเรื่อยๆชมวิวกันนะฮะ ซึ่งถ้าใครอยากจะมาแล้วก็ ให้พี่สตาฟพายเนี่ยก็มีค่าบริการเพิ่มเติมคนละ150 บาทนะครับเดี๋ยวไว้ทิ้งรายละเอียดให้ในคอมเมนต์แล้วกันนะครับ เนาะ เผื่อใครจะมากันเพราะว่าคลองหรูดก็เป็นอีกหนึ่งที่ในกระบี่ที่เราอยากแนะนำมากๆให้มากันนะเพราะว่ามันสวยมากแล้วก็บรรยากาศมันชิลอ่ะ เดี๋ยวไปดูกันว่าปี 2025 เนี่ยคลองหรูดจะเป็นยังไงอยู่บ้างฮะ ไม่ได้มานานมาก
ไว้นี่ก็ได้ครับ
ได้ครับ ตั้งไว้ก่อนแล้วกัน
พร้อมก่อสุดหล่อพร้อมยัง
โอเคครับเอาไว้นี่ไหมครับ ได้ขอบคุณครับ
อีกท่านหนึ่งครับเชิญเลยครับ
โอเค เย่ออกเดินทางได้ ล่องเรืออีกแล้วทริ
Hello next station.
ปล่าสุดก็ร่องเรือทริปนี้ก็ร่องเรือ <laughs> ไปกัน ไปฮะดูบรรยากาศข้างหน้าดิ โคตรดีคือมันก็จะร้อนแค่ช่วงนี้แหละเดี๋ยวพอเราเข้าไป ข้างในเนี่ยมันจะไม่ร้อนแล้วแล้วสวยมาก
ไปแข่งครับตอนนี้
แข่งกันว่าใครถึงหลัง <laughs>
ไม่แข่งกันดีกว่าพี่ใครคว่ำก่อน
อย่าเลยของพี่แพง
อ๋อ
ไม่มีตังค์ซื้อใหม่ด้วย ว้าว Let's go. นี่น้องชื่ออะไรครับ โก้โอเคครับน้องโก้นะครับอันนี้พี่แบงค์กับน้องภูนะฮะ เราไปกับน้องโก้นะฮะฝากชีวิตไว้ ก็ขอย้ำอีกทีว่าคลองหรูดเนี่ยเป็นอีกหนึ่งสถานที่ท่องเที่ยวในกระบี่ที่ นำเหนือนะน่าจะติดท็อป 10 ในประเทศไทยของเราเลยชอบมากนะ เป็นอีกที่หนึ่งที่บอกตัวเองว่า ให้มากี่รอบก็ได้นะไม่เบื่อ จะชนแล้ว <laughs> ว้าว ส่วนใหญ่ตอนนี้เป็นคนไทยหรือคนต่างชาติครับพี่
ต่างชาติครับ
ต่างชาติเยอะกว่าใช่ไหมครับ
ใช่ครับส่วนมากจะเป็นฝรั่งครับ
อืม
คนไทยก็จะมาบ้าง
โอ้น้ำสวยมากทุกคนดูดิ ดูสิ ใสจริงอ่ะ นี่เราน่าจะ ใกล้เข้าไปด้านในแล้วนะครับเดี๋ยวก็จะร่มแล้ว ข้างในก็จะเป็นอุโมงค์ต้นไม้แล้วก็มีน้ำใสๆแบบนี้แหละใสมาก
ยั่ว
อะไร
ใช่จ้ะ มุกกับมุกมุกมุก ไม่เล่น
นี่เราก็กำลังจะเข้าไปด้านในนะไหน แล้วก็อีกนิดนึงก็ถึง อุโมงค์ต้นไม้ ใสมากดูน้ำดิ น้ำใสมาก
นี่ศาลาพักใจ
ว้าวเย้เวลาที่เรารอคอยมาถึงแล้ว
ว้าว
โอ้โคตรสวยดูดิ ดูในกล้องดิ
โอ้ โอ้สวยจัด ใช่
โอ้สวยจัด
สวยสวยสวย
สวยมากสวยไหมทุกคน
สวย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 
ไปเดี๋ยวเราฟังเสียงธรรมชาติกันนะฮะ
จู่ๆก็เข้า ASMR โอเค
กล้องดีสวยด้วย
ข้างในนี้เย็นสบายมากเป็นไงโพ
นี่
เอาน้ำใสมาก พี่ขนาดมาแบบหลายรอบแล้วก็ยังตื่นเต้นอยู่ดีนะเพราะมัน มูดมันดีจริงดีป่ะพี่ ผมเล่นพี่เดี๋ยว
ตรงนี้เลยเหรอครับ
ข้างหน้า
เลยเหรอ
ข้างหน้ามีศาลาพี่ มาเพิ่งเคยมาไหมครับพี่เป็นไงบ้างครับ
ไม่เคยมาเลย
ครั้งแรกเป็นไงบ้างครับ
ตอนแรกอะร้อนมากอะตอนนี้คืออยากโดดน้ำแล้ว
<laughs>
ไม่อยากโดดน้ำแล้วตอนนี้ ร้อนมาก
ใจเย็นครับ
ดูฟิล์มถ่ายรูปฟิล์มนี้หน่อย
ได้โอ้สวยจริง
นี่เดี๋ยวข้างหน้าก็จะเป็นเหมือนจุดพักให้เราลงเล่นน้ำลงถ่ายรูปลงอะไรอย่างนี้ได้นะครับแต่ว่าเดี๋ยวเขาก็จะพาไปน้องโก้จะพาไปดูต้นน้ำก่อนนะครับเป็น เหมือน จุดเช็คอินสุดท้ายนะฮะของรูทนี้ สวยไหมทุกคน สวยเนาะ สวัสดีครับ
สวัสดีครับติดตามอยู่นะครับ
โอ้ยขอบคุณครับพี่ <laughs> ขอบคุณครับ
ครับ
ไม่เป็นไรครับ
ผู้ประสบภัย
<laughs> ไอ้ผมลากไปไหมครับ
ไม่เป็นไร
<laughs>
โอ้
โอ้ ไม่กล้ากดหยุดกล้องเลยอ่ะขอถ่ายเรื่อยเลยกันสวยมาก
สวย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  สวยเลยอ่ะ
ดูดิดูความใสของน้ำสิทุกคน ท่อนนี้ขอลองเทคไปเลยนะเพราะว่ามันสวยมากไม่อยากคัดเลย ว้าว
อ้าวไม่มีทางเข้า อ๋อ นึกว่าเราจะเข้าตรงนี้กัน
อันนั้นทางออกครับผม
อ๋อว้าว
โอ้สวยจัด
ตรงนี้ก็เหยียบได้เลยใช่ไหมครับพื้น
ใช่ครับฝั่งนี้มันก็เหยียบได้นะครับแต่ว่าเขาจะไม่ค่อยให้ลงกันนะครับตรงนี้ เพราะว่าด้านล่างมันเป็นพื้นโคลนนะครับถ้าเหมือนเหยียบลงไปมันจะสกปรก
ถือให้พี่หน่อย
อ๋อครับ
ถ่ายไปเรื่อยๆ
มันก็จะไอ้พื้นสกปรกมันจะพาไปที่เล่นน้ำ
อืม อ๋อมันจะขุ่นเลยนะฮะ
ใช่ครับเพราะที่เล่นน้ำมันขุ่นแล้วคนจะเล่นไม่ได้
อืม โอ้สวยจัด อืม
สวยมาก ต้นน้ำแล้วนะครับ
ช่วยกันเขตจุ่มน้ำนะ คนพร้อมเลยยังครับ
พี่แบงค์พร้อมยัง
ต้องลงทุนสินะ
ได้
ตรงนี้ก็เป็นต้นน้ำใช่ไหมครับเป็นบ่อตาน้ำเนาะ
ใช่ ใช่ครับผม
ตรงนี้เป็นตาน้ำลึกประมาณ 4-5 เมตรนะทุกคน
เป็นตาน้ำขุด
โอเค
ข้างล่างนี่แบบใสมาก
เราแค่เชยชมความลึกพอแล้วกันนะ
เดี๋ยวเราจะเอา iPhone จุ่มน้ำถ่ายให้ทุกคนดูนะ
ได้
อยู่เลย
นี่นะตั้งหลักก่อน
เตรียมช็อต on iPhone ครับ
เรียกช็อตเอา iPhone นี่ถ่ายพี่ก่อน
โอ้โห นี่มัน อะไรกันเนี่ย โอ้โหลืมกดอัดอ้อแล้ว เพลินครับ
เอาถ่ายกันไปถ่ายกันมาครับ
ใช่
โอ้โหโคตร unseen คลิปเยอะ ใช่ครับตรงฝั่ง ใช่มันบินมาบินถ่ายได้เดี๋ยวเราถ่ายแล้วปืนก็ได้ตรงนี้เราก็มาถึงจุด ตรงกลางที่แบบเล่นน้ำเลยได้แล้วนะครับเดี๋ยวมาเล่นน้ำกันสักหน่อย ให้หายร้อนนะที่นี่แบบมาแล้วต้องเล่นน้ำนะฮะ ได้จุดพักพิงแล้วเดี๋ยวเราก็ เล่นน้ำกันดีกว่า
ก็ได้ครับได้
ว้า ดับร้อนกันหน่อยรู้สึกแบบ ช่อง Bank Journey จะมีเล่นน้ำทุกตอน
นี่ดำน้ำเลยไหม ว้าสดชื่นดำน้ำไหมดำน้ำไหมดำน้ำไหม
สุดยอด โคตรชิวเลย เป็นไงบ้างปู โอ้ยดีนะ
เย็นสบายสบาย
ดีจัด ดูบรรยากาศรอบๆนะฮะ
เอาอีกเอาอีก
หลังจากเล่นน้ำกันจนหมดแรงก็ถึงเวลามื้อเที่ยงพอดิบพอดี เราก็แวะกันที่บานาน่าแลนด์ที่นี่เป็นคาเฟ่ที่พักแล้วก็ร้านอาหารด้วย ตั้งอยู่ใจกลางผืนป่า ตกแต่งแบบ tropical สุดๆ ภายในตัวคาเฟ่เนี่ยก็จะมีคลองน้ำใสที่สามารถพายเรือคายักและก็เล่นน้ำได้อีกด้วยบรรยากาศมันร่มรื่นมากๆ ที่สำคัญคืออาหารที่นี่น่ากินสุดๆ โอ้กินกันจนอิ่ม แล้วก็มีเมนูหลากหลายมากๆ ใครมีโอกาสมากระบี่อยากให้ลองมาทานอาหารที่นี่ หรือว่ามานั่งคาเฟ่ชิลๆพักผ่อนทำกิจกรรมต่างๆ ของเขาก็ได้ แนะนำอย่างยิ่งเลย
สวัสดีตอนเย็นนะฮะที่ตัวเมืองกระบี่ เดี๋ยวเราจะไปนั่งเรือชมวิวกันใช่ไหมครับโอริเวีย
ใช่ค่ะ
เราไปทำอะไรยังไงบ้างนะครับ
เราจะไปนั่งเรือดูวิวเขาขนาบน้ำกันนะคะ
เป็นเรือของอะไร
เป็นเรือของคาบิล่า
คาบิด้า
ใช่ เป็นเรือหางยาว นั่งดูวิวถ่ายรูปได้สวย
โอเคครับ อันนี้โอริเวียไกด์ของเราเอง
ดีค่ะ ชื่อเต็มว่าอะไรนะจำได้ไหม
จำไม่ได้
โอลิเวียอลิสดาหวังเดนเวอร์
จบแล้วเหรอวันนี้สั้นยังไง
วันนี้ไกด์เขาหันงบค่ะ ใช่
นั่นแหละ
โอลิเวียตื่นมาปุ๊บคิดในใจสำหรับไกด์ฟ้าดีไหม
เดี๋ยวเราก็จะไปล่องเรือนะทุกคน ชมวิวพระอาทิตย์ตกแล้วก็วิวเขาขนาดน้ำแล้วก็ง่วงสุดๆ
ง่วงสุด
ใช่เลย เพิ่งตื่นเมื่อกี้นะ
ๆแกลงมาเท่ากับ
หลังจากคลองหรูดก็ไปกินข้าว กินข้าวเสร็จก็กลับมานอน หลับ
เดี๋ยวเราพักกันตรงนี้ เดี๋ยวทางลงชันนิดหนึ่งนะคุณพี่เนาะใครใส่แตะมาเนี่ยถอดรองเท้าก็ได้
อันนี้น้ำแห้งเป็นเรื่องปกติ
ใช่ค่ะวันนี้น้ำแห้ง
ปกติค่ะ น้ำจะลงช่วงประมาณนี้ค่ะ
ตัวแม่
ไหนลองกิ้งโชว์สิคะ กิ้งโชว์ค่ะ
ดูทางจริงนะ
ไปจ้ะไปจ้ะ
พอน้ำลงอะค่ะมันก็เลย
เย้เย้เย้มาเย้เย้เย้เขาทำอะไรเกิด เอ้ยถึงแล้วจ้ะ
โอเค
เรือน่ารักมากทุกคนเป็นเรือสำหรับชมวิวนะ กราบิรา3ลำนี้นะครับ นี่ ดูดีมาก สวัสดีครับพี่ เป็นไงครับพี่จอน
อันไหนไหนไหนละ
วันนี้วิวดีครับ
ยืนก็ได้นะไหวปะ
มาค่ะใครต่อ นี่ค่ะเราก็หัวขาดมาอยู่บน หัวเรือแล้วนะคะทุกคนเป็นมุมไฮไลท์ตอนนี้พระอาทิตย์กำลังจะตกดินนะคะและข้างหลังเราก็จะเป็นเขาขนาดน้ำใช่ไหม ใช่ไหมเขาขนาดน้ำ
ใช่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 เลย ถามคนกระบี่ใช่พี่จอนบอกว่าใช่ก็ใช่
โอเคข้างหลังเราก็จะเป็นเขาขนาดน้ำค่ะโอเคเดี๋ยวเราต้องรีบลงอยู่ตรงนี้แล้วเพราะว่ามีคนมารอถ่ายรูปมุมนี้กันค่ะเดี๋ยวถ่ายรูปสวยๆมาฝากกัน
นี่ก็เป็นเบื้องหลังบล็อกเกอร์นะฮะ
ค่ะไปค่ะ
เดี๋ยวเราก็จะไปนั่งตรงนั้นแล้วก็พูดแบบเมื่อกี้นะ ไม่ต้องหรอกนะ อากาศดี สภาพแบบเพิ่งตื่นเมื่อกี้คือเขานัด 4:15 เราหลับกันนะ แล้วก็เราก็ตื่นตอน 4:25 แล้วก็ตกใจแล้วก็เดินลงมาเลย สภาพก็เลยเป็นอย่างนี้ ตอนนี้เราก็มา ล่องอยู่ในกลางป่าโกงกางนะ ดีมาก แต่ว่าตอนนี้น้ำมันลงแล้วเรือติดอยู่นะนี่เขากำลัง หาวิธีการในการ เอา เราออกไปจากตรงนี้ได้นะ <laughs> มาดูกันว่าเป็นยังไงเมื่อกี้ก็บินโดรนไปแล้วน่าจะสวยเลยแหละเพื่อนๆน่าจะได้เห็นแล้วรูปสวยมาก เรือติด ออกมาได้แล้วจากการเรือติดนะฮะ เดี๋ยวก็จะไปดูพระอาทิตย์ตกแต่ว่าดูบรรยากาศวันนี้แล้วน่าจะไม่เห็นนะ แต่ก็เดี๋ยวไปดูกันก่อนว่าเป็นยังไงนะครับวันนี้มันฟ้ามืดครึ้มฝนมาก เมื่อกี้ป่าของโกงกางในสวยเลยนะ สวยเลย อากาศดี สดชื่น เห็นเขาไหมเขาข้างหลังสวย
จบวันกันด้วยพระอาทิตย์ตกยามเย็นกลางทะเลกับวิวภูเขามากมายในกระบี่มันงดงามนะ ไม่คาดคิดว่าจะได้เห็นเหมือนกัน เสร็จแล้วมื้อค่ำเราก็มากินกันที่ร้านน้องโจ๊ก ซึ่งตอนแรกที่เขาบอกเนี่ยเราก็แอบคิดว่าร้านน้องโจ๊กคือร้านโจ๊กซะอีก แต่ที่ไหนได้ไม่ใช่เลย ที่นี่เป็นร้านอาหารทะเล อาหารซีฟู้ดที่มีเมนูแล้วก็หลากหลายมากๆ มีหลากหลายเมนูที่เป็น signature ของที่นี่เท่านั้นด้วย รสชาติเฉพาะตัว บอกเลยว่าอร่อยมาก กินกันจนอิ่ม แล้วก็เป็นร้านส่งท้ายกระบี่ได้เป็นอย่างดี
โอเคครับ ตอนนี้เราก็จบทริปกระบี่ไปเป็นที่เรียบร้อยนะ กลับมาที่รถแล้ว เดี๋ยวยังไม่จบทริปนี้นะฮะ ก็เดี๋ยวเราจะไปจังหวัดตรังกันต่อนะครับ ยังไงก็ฝากตอนต่อไปไว้ด้วยนะทุกคน เพราะว่าจังหวัดตรังเนี่ยเป็นจังหวัดที่เขาจะพาไปกินเป็นหลักเลยนะครับ ก็เดี๋ยวไปอัปเดตร้านใหม่ๆในจังหวัดตรังกันว่า มีอะไรอร่อยๆให้เราไปกินบ้างในทริปต่อไปนะ ยังไงก็ฝากการเดินทางครั้งต่อไปด้วยนะทุกคน ฝากคลิปต่อไปด้วย เดี๋ยวเราก็จะขับรถไปตรังกันนะ โอเคครับ ขอบคุณทุกคนมากที่เที่ยวกระบี่ด้วยกัน 2 วัน 1 คืนในทริปนี้นะฮะ ไปแล้ว เย่ เย่หนึ่งที
เย่
<laughs>